ข้าว
คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปันกกอกนะคะสาวปัน
ตอนที่ยาย
ครับตอนนี้ก็อยู่กับ
<coughs> ตอนที่
ยายจำลองกับน้องนัท
น้องนัดมาอยู่กับ
นี่นะพี่เป้
ชิวนะครับ
ทำหน้าที่ให้ด้วย
ฮะ
บันทึกวิดีโอเฉยไม่ถ่ายของพี่เป้ก็ถ่าย
ไม่มันได้แล้วมันแค่
สองกล้องไง
มันทุกเรื่องอะไร
คลิปเดียวก็พอ
เอาเริ่มเลยครับคุณยายคันนี้คุณ
พึ่งนะเริ่ม
เอาละ
ยายจะพูดอะไรเริ่มเลย
เลยค่ะ
ไม่น้อง
ครับ
อ่ะ
เป้นะ
จะไม่ยายจำลองอาจจะพูดว่าอะไร
จะพูดว่า นัดชิวนำมาอยู่กับน้องไอซ์ ที่ตอนที่เขามาอยู่นะไม่ได้หล่อไม่ได้อะไรเลยดำดำ
หรอ
ดำดำ
คือมาดำยาวแต่
เขาขึ้นมา
ดำไม่ธรรมดา
ยาย
แต่ตอนนี้นะ
ดำขี้หลีเนาะ
รู้สึกว่าหล่อมีออร่า
โอ้
รูปหล่อกว่าเดิม
หรอ
หล่อมาก
หนูชอบตอนขับมอไซค์ขึ้นเขาอ่ะกับไอ้อ่ะ
อ๋อ
พี่นะ
เอามะขามหวานบ้านโคกกลางยาย
โอ้มะขามหวาน
เอายาไว้ถ้าแกเจ็บแกปวดแก
นี่
ค่ะขอบคุณ
เมื่อยไม่ฟกไม่ช้ำ
โอ้มี
ค่ะจ้า
เจ็บปวดตรงใด
FC มามอบมะขามให้
จ้าขอบคุณ
อยู่ดีไม่แห้ง
กับยาแก้
ค่ะ
นะคะ
ขอให้เจ้ามีความเจริญและมีถูกหวยรวยเบอร์อย่าเจ็บอย่าจนเด้
มอมะขาม จ้า จ้าจ้ารางวัลที่หนึ่งเนาะเขาจะมาอยู่
อ จ้ารางวัลที่หนึ่ง
ขอบคุณครับ
มาหาปู่นี่
นะ
ครับก็
นัดชิวกิน
น้องนัทชิวได้กันคือกันเด้อ
แจกคะเนี่ย
จ้
กิน
ให้น้องนัท
า
น้องรู้มะขามหวานบ้านโคกกลางแซ่บ
ชิวกิน
โอ้มะขามหวานมันกูกล่าวคุณนะ
บ่
ต่อต่อต่อ
ต่อต่อต่อ
ต่อเรื่องไอ
ถึงไหนแล้ววะ
ต่อ
เรื่องไอ
ต่อ
ดำดำแล้ว
กับแม่เรื่องไอ
ดำดำ
ถึงดำแล้วก็ถามว่า
ไม่มีความหล่อเลย
เออดำดำแล้ว
วันนี้กลับ
ขอเป็นนักข่าวสักวันหนึ่งสัมภาษณ์คุณนัทชิว
<coughs> วันนี้นะ กลับจากบ้านกกอกไปยายก็ วันที่ผูกแขนนั้นมันมีภาพอยู่แล้ว ไม่อยากจะพูดอ่ะ
ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวร้องไห้เนาะ
แต่ก็
ขอได้ไหม
เอาไปเลยลูก
นี่
เอาไปหมดนั่นแหละ
เอากินเลยกินตรงกินเรือนี่ก็ให้นัดชิวไป
อย่างนี้เราลูกที่สมบัติเราไม่ให้ ที่ดินเราไม่ยกให้
เวะ เอาไหมหวานได้ นี่แล้วให้นัดชิวไปกินน้ำรส
ให้คนละลูกคนละลูกแม่มีกี่คนอยู่ตรงเนี้ย
เอาไม่ เอาเป็นว่า ตอนนี้เป็นไงตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้นะ
แม่แจกคนให้ครบ
น้องนัทชิวหล่อกว่าเก่าผมก็เป็นสีเมื่อก่อนไม่กล้าทำสีผม
ขอบคุณค่ะแม่
กลัวอายแต่ตอนนี้ไม่กลัวอายแล้วสีแดง
โอเคยายจำลอง
ถูกเรียกตัวแล้ว
ยัง
เดี๋ยวไปทำงานก่อนแค่นี้
งานมาแล้ว
ว่าวให้มันจบก่อน
อ่ะ
ได้มาขามแล้วก็จะไป เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวลั่นเลยก็ได้
คุณนัทจำ
เดี๋ยว
ไป
แม่ก็มา
ไอ้นี่ได้
คน
ตามแล้ว
ไหมคะ
มาแล้วแม่
มาคำหวาน
สวัสดีค่ะ
โอเคก็ม
สวัสดี
เพิ่มเติมอีกท่านหนึ่ง
า
ครับ
นะคะเพิ่มเติมอีกท่านหนึ่งนะคะ
แม่อีกคนมา
นี่
ทำงาน
ยูทูบเบอร์จะลุมนักข่าวแล้วนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
วันหลังฝากกับยาย
ตอนนี้ยูทูบเบอร์
เอาไปแบ่ง
จำลองด้วย
ลุมนักข่าวแล้ว
เดียวกินเด้อ
จะลองนี่ช่องเจ้าบ่
เอาข
ช่องเจ้าอ่ะ
แมน
เป็นบรรยากาศ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ออนุญาตถ่ายนะครับ
มีทุกช่องนะคะคุณเป้
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
เด้อ
เป็นบรรยากาศเก่าๆ
ไปกินด้วยกันเด้อ
ยังพี่เป้เป็นไงมั้ง
นะคะแม่กับนักข่าวนะคะ
สบายดี
โอเคป่ะ
ที่เคยอยู่ด้วยกันเนาะ
บ่มีปัญหายาย
อันนี้ก็คือน้องเป้
บรรยากาศอันอบอุ่นและน่ารัก
ไม่มีปัญหา
เป้นะคะ
นะคะ
เป้กับน้องนัทค่ะ
ชื่อน้องอะไรนะน้องเป้เหรอ
น้องเป้
ที่
เรื่องอะไร
น้องเป้ต้องมาเจอกับพี่เป้ครับผม
เมื่อก่อนนะคะก็ได้
เป้ยังไม่ได้คลิปเลยนะ
น้องเป้ก็เจอกับพี่เป้
ค่อยก็เหมือนเดิม
จะทำงานยัง
ก็เมื่อก่อนที่
จะไปยัง
อันนั้นน้องเป้นักข่าว
ได้อยู่ด้วยกันนะคะตอนที่
ค่อยก็ทำงานเหมือนเดิมเจ้าก็
หนึ่งยุคผ่านไป
อมรินทร์นะครับอันนี้
ทำหน้าที่เจ้าไป
หลายเดือนที่
น้องเป้
ค่อยก็เป็นยูทูบเบอร์ไป
ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงจัง
พี่เป้นะครับอันนี้พี่
ไม่ได้กิน
เลย
เป้ยูทูบเบอร์บ้าน
เหล้าไร
เป้
ลุงพลครับ
เป้ใหญ่เป้เล็ก
ยังดีอยู่
อันนี้เป้ใหญ่อันนั้นเป้เล็ก
ไม่มี
จะไปหรือยัง
เป๊ะเป๊ะ
อย่าลืมกดไลค์ให้ซารีน่า
จ๊ะจ๊ะ
ดูนี่ลูกค่อย
หนูนาด้วยนะคะอย่าลืม
เป้พี่ก็
แต่ค่อยกิน
กดไลค์
เพิ่งทำ
กาแฟไป
อย่าลืมกดไลค์
YouTube นะ
ตลอด
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ยังไม่ได้กินสักขวดเลย
พี่ก็เพิ่งทำ YouTube ได้ 10 กว่าวัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ็มบุกา
นี่ครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะน้องเป้
ยูทูบเบอร์
ดังแล้ว
แจ็คพอต
ชอบกินตอนเย็นค่อยกิน
เป้ตั้งแต่วันนั้นถึง
ฝากด้วยคุณนัท
นี่ครับ
วันนี้ที่เจอป้าจำลอง
ชิวเบนกกอก
เบนซ์กกอก
เป็นไง
เบนกกอก
นี่ครับ
ม่วนเหมือนเดิมแต่ม่วนทุกวัน
แก๊งจำปาใหญ่
ยูทูบ
เอาละบ่
ม่วนทุกวันบอก
เบอร์กำลัง
ตามช่องเบนซ์กกอกเลยครับแก๊ง
รุม
สวยขึ้นไหมสวยขึ้นไหม
สัมภาษณ์
เป็นกอกๆแข็งปากแดงขึ้น
นักข่าวอมรินทร์นะครับนี่
เอาละบอโทรศัพท์
ปากแดงขึ้นเอาแล้ว
ปากแดงขึ้นนะคะวันนี้เนาะ
ปากแดงนี่ FC เขาให้แดงไม่ใช่ยายอยากแดง
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะ
ปากแดง
ใครบอกเนี่ยเสื้อสีม่วงปากก็ม่วงนะ
FC อยากให้แดงนะคะ
เอาไม่มีสีม่วงในประเทศมีไหมสีม่วง
โอ้ FC ยายลอง3,000
บรรดาลูกๆนะคะ
กว่าเลยนะ
โหบ่แม่งกระจอก
โอ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย
ไม่ธรรมดา
เวลาผมไลฟ์ของผม 20 คน
อย่าอ่อเด้ออย่าอ่อ อย่าอ่อ
เฮ้ยเป้มีช่องใช่ไหม
ของป้าจำลอง 3,000
มีช่อง
เอาเร็วเร็วเร็ว
เป้อาบูซี่ครับ
เมื่อกี้นี้เท่าไหร่
เป้เอาบูซี่นะคะ
แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรกับช่องเท่าไหร่
เออก็จ้างมาเถอะขอ
เจ้าก็บอกช่องค่อยมาแม่
ให้ได้ลง
เป้อะไร
เป้อาบูซี่ครับ
เป้อมรินทร์เหรอ
อาบูซี่
อาบูซี่โอ้
เจ้าก็
เอาพิมพ์เป็นภาษาไทยได้ไหมคะ
ยช่างชื่อก็จำยากจังเลย
ภาษาไทยพี่เป็นภาษาไทยครับ
อาบูซี่
คนติดตาม 50,000แล้วบอก
อาบูซี่
โอ้โห
อะไร
2-3 พันเองครับวันนี้
แมนบอ
เนี่ยต้องมาฝากช่องกับยายจำลอง
เจไม่ไอ้นี่นี่
รับรอง
เจดัน
ยูทูบเบอร์ตัวแม่เจดัน
เจ๊ดันดันวันเดียวผ่านครับนี่
ดันเบนได้ดีมากเลยนะ
จริงอ่ะ
ดัน
ดันเบน
เจ
วันเดียว
ขึ้น
ดัน
ผ่าน
เลย ยกวูบเดียว
สอนให้ช่วยทำ YouTube
นี่ครับ
โอ้ยมาเข้า
ด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะค
คนเด็ก
เมื่อวานนี้สอนพี่ปานทำสอนทำ
ะ
ใช่
ใช่
YouTube
ใช้ได้เลย
ฝ
เจดันนะคนนี้เขาเจดันสุดๆเลย
ากบอก
ทำอะไร
ให้ YouTube บ้านลุงพลด้วยนะครับว่าไม่ได้อะไรนะละเมิดสิทธิ์นะครับ
สร้างรายได้อะไรเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงลูกแม่นี่ทำได้
ใครจะมาพระจะมา
ขออนุญาตแล้วนะครับ
ยอด ขออนุญาตเลยนะคะน้องนัท
ขออนุญาตแล้วนะคะ
นะขออนุญาตแล้วนะครับ
อนุญาตเนี่ยวะ
ซุบซิบซุบซิบ
ค่ะให้น้องเขาไปทำงาน
บักคำน้อย
ไปแล้วไปทำงานแล้ว
เดี๋ยวก็
ค่ะ
เดี๋ยวว่าเราอะไรนะเขาเรียก
ให้น้องไปทำหน้าที่
นี่
ว่าลังนักข่าวไว้
ของเขา
เจ้าไม่ต้องมาเด้
อีก
ล้างนะคะล้างนะคะ
อมาแล้วกลับก่อนนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เหรอ เจ้าไม่ต้องมาแล้วมาแล้วกลับเร็วนะ
เอาตัวเป็นกักตัว
กักตัว
คุณยายเดี๋ยวเขา
อยู่นาน
ตลอด
เดี๋ยวจะโดนข้อหากักตัวนักข่าวนะ
มาให้แล้วค่ะ
รอกินอีปู
มา
นู้น
ไปแล้ว
ลูกคอยอ่ะ
ลูกค่อยอ่ะ
เจ้าไม่ต้องเมือเด้อ
อยู่นี่แหละ
แม่จะให้อยู่ที่นี่เลยเหรอคะ
ได้ยินบอก ไม่มาแล้วก็ไม่ต้องกลับอยู่อีกเป็นเดือนผูก
เมื่อ อุ้ย
ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้สาวปานก็ขอจบ
ให้หรือเปล่า
เอาไปเลย
คลิปลงเพียงแค่
คุณยายจะจ่ายเงินเดือนให้ใช่ไหม
ไม่จ่าย
โอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
ระดับเดี๋ยวนี้เรียกว่ายายจะไม่ต้องเรียกว่ายายจำลองนะครับผมเรียกว่า เจ๊จำลองครับผม
เจ
เขาเรียกมาดามแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ มาดามแล้ว
มาดามแล้วเหรอ
มาดาม
ค่ะ
อุ้ยตายแล
นี่เยอะกว่าเจ้อีก
ว
ดูถ้าไม่ได้มาหยอกยายเขาจะเป็นโรคอีหยังวะเนี่ย
เอ้ยมาดาม
มาดามมันไม่ใช่หมาดามนะเข้าใจเด้อ
ไปละ
ไปโชคดีไปทำหน้าตาม
ครับขอบคุณมากนะครับน้องนัทชิวครับ ที่มาเล่นด้วยครับ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะ
ดมเลย
ขอบคุณนะครับนี่
คะ
สุดยอดเลยนะเนาะ